สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ สาม deck เนี้ยมันโดนรวมเพราะอะไรเพราะว่า ของ sup หนึ่งใบของ sup สองใบของ sup หนึ่งใบ และ คือทำ deck profile แล้วทำ deck profile แล้วทำ deck profile แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาพูดเหมือนแต่แรกแบบมันเพิ่มมาแค่สองใบใบสองใบเองอะแล้วอย่างบัลโซเล่เงี้ยวิธีการเล่นเดิมเหมือนเดิมเลย ไม่เปลี่ยนอะไรเลย เปลี่ยนแค่ monster ใบเดียว ไอเนี่ย เปลี่ยนวิธีเล่นนิดนึง เปลี่ยนมอนใบหนึ่งเปลี่ยนเวทสองใบ ไอเนี่ย เปลี่ยนวิธีการเล่นพอสมควร แต่โครงเกือบเหมือนเดิมเลย ก็ เอามาคุยกันแบบนี้ดีกว่านะ เหมือนกับตอนที่ Vanguard ที่ทำสี่ clan นะไอ้สาม clan นั่นนะฮะ ก็ ผมเริ่มที่บันโซเล่แล้วกันนะฮะ เป็นมังกรสุริยันสายบันโซเล่ ยังไงต่อให้ยังไงก็ตามคุณพ่อก็ยังจะใช้เป็น ถ้าเป็นสายบันโซเล่คุณพ่อคิดว่าชิ้นส่วนแห่งเทพสุริยันบาดากอน ตัวเนี้ยดีที่สุดสำหรับสายนี้แล้ว เพราะอะไรเพราะว่ามันหาบันโซเล่ง่ายๆเลยมา ride นะฮะ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนก็คือเอาบัลโซเล่ดีออสออกไปใส่บัลโซเล่ฟิวเจอร์แทนนะครับ ก็เป็นไซส์3 8,000 2ขี8,000 call cost เอา monster บนสนาม1ใบหรือมากกว่าเข้า soul จ่าย3 gauge Skill ถ้าการ์ดใบนี้มี soul นะฮะ พลังเสียหายจะลดลง2หน่วย พลังขึ้น 4,000 แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 4,000 เขาจะตีเรา2คีก็จะเท่ากับเหลือ0คีก็ต้องมาตีบันโซเลให้ตายก่อน แล้วบันโซเลตีเท่าไหร่ ยืนอยู่ที่ 12,000 อีก skill เมื่อเริ่มต้น Battle Phase ของแต่ละคนของทั้งเราทั้งเขา จะยกเลิกความสามารถของ monster ช่องกลางและยิงทิ้ง มี Triple Attack Soulguard จริงๆอ่ะไอ้ skill กลางอ่ะมันเก่งกว่าร่างดีออสแต่คุณพ่อแอบชอบ skill ล่างของ skill สุดท้ายของดีออสมากกว่า เพราะว่า skill ของดีออสอ่ะมันให้เลือกระหว่างยิงหรือเด้งขึ้นมือ ไอเนี่ยมันยิงได้อย่างเดียวแต่ว่ามันใบเทคนะ รู้สึกว่าดีออสจะยิงเฉยๆ ถ้าเขามี soulguard ก็ soulguard เขาก็ soulguard ก็เหลือถูกยิงแค่ใบเดียว แต่ว่าอันเนี้ยมันใบเทคถ้าเขาไม่มีกันใบเทค ก็หายทั้งยวงมี soul 10ก็หายหมด เพราะว่าโดนใบเทคแล้วยิง แต่แบบ บัลโซเลเวลามันร่างที่แล้วร่างดีออสอะเวลามันเจอเคออสไงมันสามารถดีดเคออสขึ้นมือก็ต้อง soulguard หรือเคออส drain ออก แต่เนี้ยมันเจอเคออสมันก็ยิงได้แค่ตัวข้าง ตัวกลางก็โดนไม่ยิง ตัวไซส์30ก็ไม่โดนยิงอยู่ดี ก็ได้อย่างเสียอย่างแต่มันได้ดีคือมันได้หนาขึ้นนั่นเองวิธีเล่นเหมือนเดิมหมดเลยนะฮะ ก็ จริงๆก็ไปดูวิธีเล่นใน Deck Profile เก่าได้เลย ไม่มีอะไรเลย เหมือนเดิมเปี๊ยบ วิธีเล่นของมันก็คือ ยืนเป็นบันโซเลแล้วก็ให้มือมีไอ้นี่ กับ แค่นี้มีแค่สองอย่างเนี้ย อะไรมีแค่สองอย่างนี้ขึ้นมือก็พร้อมที่จะลุยแล้ว แล้วมันเป็นดราก้อน ไม่กี่สายของดราก้อนที่ไม่กลัวตัด phase เพราะอะไรเพราะว่า มันมีDragon Force ที่สามารถตีใน Final Phase ได้ แล้วมันสามารถเล่นใน Final Phase ได้ การตัด phase คือการข้ามให้บังคับจบ Battle Phase และเข้า Final Phase เลย มันยังไม่จบ turn นะ มันจะจบ phase ของ Battle Phase และเข้า Final Phase ให้เรา เพราะฉะนั้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ขึ้นมือก่อน บิด buddy call skill หาบัลโซเล่ขึ้นมือ แปลงร่างเลย แปลงร่างแล้วก็แปลงร่างเลย แล้วก็ตีแค่เนี้ย มันไม่กลัวทั้งตัด phase มันไม่กลัวทั้ง อะไรนะ ไลโอตี้ด้วยเพราะว่าลงอยู่แค่สองตัวก็พอแล้วนะฮะ อีกข้างหนึ่งคืออะไร อีกข้างหนึ่งคือพวกแฟร์แฟงที่เอามาซับนั่นเอง list เดิมเลยนะ ไปดูได้ใน deck profile เก่านะฮะ เนี่ยก็มีแค่แฟร์แฟงมาซับ เพิ่ม gauge เพิ่มจั่ว แล้วก็ตี triple attack สมมติ อ่ะ ตี triple attack ปึ้งปึ้งปึ้งเขาตัด phase มา final phase ไม่เป็นไร สามารถตีใน final phase ได้ ถ้าตีใน final phase ก็ตี แล้วเสร็จแล้ว จะ Impact เลยไหม Impact เลยก็ได้ไม่กลัว คุณสามารถ Impact เลยปุ้ง Impact ก่อนตีคุณ Impact Call เลยก็ได้ Impact ถ้ามี gauge พอ Impact Call แล้วตียิงห้าเลือดตีหกตีห้าคีแล้วก็ยิงห้าเลือด ได้ gauge ได้จั่วเพราะว่าเห็นสองครั้งทำได้ใน main phase และ final phase อย่างละครั้ง คุ้มเป็น deck ที่ไม่กลัวการ์ด ไม่กลัวการตัด phase ดราก้อนหนึ่งในไม่กี่สายนะฮะ ปกติดราก้อนโดนพวกนี้ไปก็ซีมองเท่งนะเสียชีวิตนะฮะ อ่ะ อีก deck หนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องคุยก็เป็นแจ็คไนท์กับใบใหม่ของมันนะครับโกกริเตอร์นั่นเอง เก่งมาก คุณพ่อรู้สึกว่าจะมาใส่แทน ไอ้ร่างที่ เจ็บเลือดอะร่างเจ็บเลือด double attack อะถอดทิ้งเลยเอาโกกิเตอร์มาแทน วิธีเล่นของมันก็คือเหมือนเดิมมันก็คือแจ็คไนท์อะ buddy call จ่ายสอง gauge เอาแจ็คมาทับแจ็ค คุณก็เอาแจ็คไอ้นี่มาทับ ได้สอง gauge แล้วก็ให้ดีก็คือแบบมือมีพวกอะไร มีไอ้พวกหาโกลิกเตอร์ หรือ มี statue เนี่ย หรือไม่ก็มีพวกโกลิกเตอร์สักหนึ่งใบบนมือ คุณก็ ฟัง โกลิกเตอร์ skill บอกว่า สามารถทำให้เลือดเหลือ6แล้วก็ เลือดเหลือ5หรือ6เลือดเหลือ5แล้วก็เอาโกลิกเตอร์ขึ้นมือคุณก็ดูมีโกลิกเตอร์ไหนอยู่บนมือมั่ง อ่ะโกลิกเตอร์ขึ้นมือ แล้วสมมติ มีพวกยัด soul ของแจ็คก็ยัดเข้าไป ให้ดีก็ เนี่ยพวกเนี้ย ยัด soul แต่ว่าอันนี้ดีกว่าไม่เสีย gauge นะ แล้วคุณก็แปลงร่างเป็นโกลิกเตอร์ได้เลยบูมกลายเป็นโกลิกเตอร์ นี่ก็ลง drop ไปแล้วก็ ให้ดีก็มีอีกไหมมีอีกก็ call แต่มันต้อง call ทับมอนนะ แล้วก็แปลงร่างเป็นแกนเทสได้ก็แปลงเป็นแกนเทสได้เลยแค่นี้เอง แล้วนี้ก็ลงแจ็ค กด skill ถ้ามี gauge พอก็กด skill ลงทับหรือจากมือลงทับถ้า ติดอาวุธพลังโจมตีเป็น 6,000 หรือมากกว่ากลายเป็นไซส์0อีกข้างหนึ่งอย่างที่เห็นเมื่อกี้แวบๆเนี่ยคุณพ่อใส่ ดำไว้ด้วยถ้ามี gauge พอก็เล่นต่อไปยาวเล่นยาวได้เลยก็เป็นไซส์0กับไซส์2แล้วก็อันนี้เป็น item แล้วเพราะว่าติดเป็นแกนเทส แค่นี้ ตีเอาตายอ่ะ วิธีเล่นก็ deck มันคลิปนี้ค่อนข้างเร็วนะเพราะว่าคุณพ่อคิดว่ามันเป็น มันมีเรื่องให้คุยน้อยอ่ะมันเปลี่ยนแค่ใบสองใบอ่ะ เหมือนกัน บัสคุณพ่อใส่เป็นบัสใหม่หมดเลยคุณพ่อเอา ไอ้บัสที่ต้องมี world ต่างกัน5 world ในหลุมออกแล้วคุณพ่อลองเล่นเป็นอันนี้แทนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นของใหม่ไม่มีอะไรหรอก art เดียวมันเป็นตัวเดียวกันนะแต่คนละ art นะอันนี้ art สุ่มอันนี้ art ในกล่องนะ คุณพ่อสุ่มได้เยอะแหละ ออกดกดกนะฮะ ก็อันนี้ก็ใส่แทนตัวนั้นแล้วก็เอาเวทมนต์2ใบออกไปใส่ เวทใหม่ เวทลุกมอน ก็ตอนนี้มันจะกลายเป็น deck ที่ถ้าเราเริ่มหลังแล้วของเราครบเราจะสามารถปา Impact 11 เลือดได้ง่ายมาก ยิง 20 เลือดได้ง่ายมาก ก็ มันวิธีเล่นของมันจะเป็นเหมือนเดิมเลยก็เน้นฟาร์มไปเรื่อยๆเลยอะ ลง ติดอะไรอ่ะเหมือนเดิมอ่ะเล่นเหมือนกับเล่นไรเทธรรมดาติดบ้าน โกบูสลงสเฟีย1 gauge 1จั่วสเฟีย1 gauge 1เลือด1จั่วมี world ต่างในสนาม2ใบ แล้วก็ฟาร์มยาวอ่ะ ลง ธรรมนชิน ลงสีเหลือง ธรรมนชินเปิด3หยิบ1สีเหลือง สีเหลืองเปิด top สีเหลืองเห็น world ต่างทิ้งมือแล้วเห็น world ต่างก็1 gauge 1จั่ว แค่นี้ set up แค่นี้ปุ๊บคุณก็ buddy call ได้เลย เอา monster 2ใบจากบนสนามลงหลุม buddy call ใจ1 gauge แล้วก็ติด เรือซัตสึกิ เข้า soul อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เล่นได้เลย เล่นอยู่แค่นี้ ซัตสึกิอาจจะมีแค่นี้ก็พอ เอาแค่ wave พอ แล้วถ้ามือคุณมีไม้ตายด้วยก็ ปิดเกมได้เลย อ่ะ ไม้ตาย20เลือดเลยด้วยซ้ำอ่ะ มีบนมือแล้วนะ skill แจ็คบอกว่า นำกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า2ใบลง drop จ่าย1 gauge ตัวมันไม่สามารถ ถูกทำลายได้ด้วยความสามารถของการ์ดใน turn เรา การ์ดนี้จะบวก1 cri ตาม world ต่างกันในสนาม เมื่อเริ่ม attack phase มันจะได้ triple attack มันจะได้ double attack ตามชื่อต่างกันใน drop 3ใบ แล้วก็ได้รับ penetrate นะครับถ้ามี3ใบใน drop ถ้ามี world ต่างกัน3 drop 3ใบใน drop จะได้เป็น triple attack แทน แล้วก็ได้รับ penetrate ด้วย เพราะฉะนั้น อย่างเงี้ยอ่ะสมมติใน drop มี3 world มันจะได้ triple attack ใช่ไหม คุณก็ตีไป1 2 3 4 5 overturn 6 6 7ไล่เวท วิธีเรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้คือเวทใหม่ของมันคือ sub วิธีเล่นอย่างนี้เลยนะ ไล่เวทมันบอกว่า stand กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนาม1ใบถ้าใน turn นี้เรา overturn หรือ overthrow ไปแล้วจะ stand ทุกใบแทน ลุก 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 ตี ตีตี มันจะเป็นที่3 4 5 6 7 8ใหม่3 4ใช่ไหม5 6 7 8 9 10แค่นี้คุณจ่ายแค่2 gauge แล้วคุณก็ปาได้เลย อันนี้คือในกรณีที่ soul ของเอซัตสึกิมีแค่2ใบนะ ถ้าซัตสึกิสามารถมี soul 4ที่เป็น monster ทั้งหมดมา คุณก็ไม่ต้องจ่าย gauge เลยด้วยซ้ำ ตี12 wave ภายใน turn เดียว ประมาณนี้นะฮะ วิธีเล่นมันก็แค่นี้แหละ ที่เหลือก็เหมือนเดิม ไปย้อนดูง่ายกว่านะฮะ คุณพ่อทำไว้ตอนนั้นค่อนข้างจะละเอียดมากๆแล้วกับ ทั้ง3อันนี้ อันนี้คุณแบบเอามาแค่สรุปให้ฟังเฉยๆว่า มันมีการ์ดใหม่มาเพิ่มขึ้นมานะ การ์ดใหม่ทำอะไรได้บ้าง มันก็กึ่งๆรีวิวแทนนะครับ เพราะว่า ถ้าจะมาให้แตก deck ใหม่มันก็ใช่เรื่อง เพราะมันคือเหมือนเดิมเลย มันคือโครงเดิมเลย ที่ทำทั้งแจ็คทั้งเบาทั้งดำเหมือนเดิมหมด ไม่ใช่ดำบัสเหมือนเดิมหมดนะฮะ ไปย้อนดูง่ายกว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรก โอเค วันนี้เลยเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมคลิปอาจจะสั้นหน่อยนะ เพราะว่า เน้นสรุปให้มันเข้าใจง่ายแล้วก็ ไม่งั้นมันจะยาวพูดน้ำเยอะ เนื้อไปเลยดีกว่า แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนลองคุยข้างล่างได้หรือว่าไปลองย้อนดูในคลิปเก่าลองไปหาดูใน playlist บัดดี้ก็ได้นะ น่าจะหาง่ายเพราะว่าบัดดี้ทำไม่เยอะทำแต่ดราก้อนกับไรเทแค่นี้เองนะฮะ โอเค ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ